สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ชุ่มฉ่ำ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะคะ คู่แรก สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที เวสต์แฮมเจอกับเชลซีนะคะ เวสต์แฮมน่าจะมีโบเว่นแล้วก็แผนการเล่นน่าจะเป็น สี่สองหนึ่งสาม นะคะ หลังสี่ กลางสอง หน้าสาม แล้วก็หน้าเป้า เอาใหม่นะคะ หลังสี่ กลางสอง หน้าสาม ตัวเป้าหนึ่งนะคะ ส่วนเชลซีก็จะมี สี่สองสามหนึ่ง ค่ะ หลังสี่เหมือนกัน น่าจะมีดัสชี่ กลางสอง แล้วก็หน้าสาม หน้าเป้าหนึ่ง น่าจะเป็นแจ็คสันนะคะ เชลซีน่าจะชนะอยู่ประมาณ สองประตูต่อหนึ่งค่ะ คู่ที่สองนะคะ ลิเวอร์พูลเจอกับ บอร์นมัธนะคะ บอร์นมัธน่าจะมีเกป้า ลิเวอร์พูลน่าจะมี ซาร่า ดิอาส โจตา แม็กอลิสเตอร์ โซบาสไล ลิเวอร์พูลชนะ สองหนึ่ง ค่ะ แผนการเล่นของลิเวอร์พูลน่าจะเป็น สี่สองสามหนึ่ง ค่ะ หลังสี่เหมือนกัน กลางสอง หน้าสาม หน้าเป้าหนึ่งนะคะ แผนการเล่นของ บอร์นมัธก็จะเป็น สี่สองสามหนึ่ง เหมือนกันค่ะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ อันนี้อิงข้อมูลจาก แอปของ Live Score นะคะ คู่ที่สามนะคะ แมนยูเจอกับปารีสนะคะ แมนยูน่าเป็น สามสี่สองหนึ่ง นะคะ ขออภัยค่ะ แมนยูน่าจะเป็น สี่สองสามหนึ่ง แมนยูน่าจะมีซิเซ่เป็นหน้าเป้าแรกนะคะ แล้วก็บรูโน่ กานาโชนะคะ ก็ แมนยูชนะค่ะ สองประตูต่อหนึ่ง วันนี้ทีมใหญ่ๆ กำชัยชนะนะคะ ส่วนใหญ่ ฝนตกนะคะ พายุซูลิกนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ โชคดีมีความสุขกับชีวิตนะคะ ดิฉันเป็นคนชอบฟุตบอลนะคะ แต่ไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะคะ ดูเพื่อความสนุกสนานค่ะ เกทับกันไปนะคะสำหรับแฟนแมนยู แฟนหงแดงหรือแฟนปืนใหญ่นะดิฉันแฟนเชลซีนะคะ สิงห์บลูนะคะ ฤดูกาลนี้ไม่ขอมากนะคะ ขอที่สามนะคะ ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับเขาไม่ได้ไปมาหลายปีแล้วค่ะ วันนี้ก็เอาใจช่วยสล็อตนะคะ จะพาทีมชนะได้หรือไม่นะคะ เทนฮากก็เหมือนกันค่ะ ขอบคุณที่ตาม สวัสดีค่ะ